สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับผมปั๊บจากเต็นท์โยรัชดานั่นเองครับผมวันนี้ผมก็มีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคัน นะครับผมเป็นรถ Eco Car นะครับคันนี้เลยครับผม TOYOTA YARIS 1.2e CVT ครับปี 2014 ครับผมสีขาวคันนี้เลยครับเป็นรถ 5 ประตูนะครับแฮชแบ็กครับคันนี้แหละที่ผมจะมาแนะนำมาดูกันเลยว่ามีอะไรดีๆบ้างนะครับคันนี้เลยเริ่มจากเครื่องยนต์เลยก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc นะครับผมหรือ 1.2 ลิตรครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 86 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 108 นิวตันเมตรครับผม คันนี้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากครับผมรองรับการเติมน้ำมันระบบ E20 ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน แก๊สโซฮอล์ E20 นะครับ เติมได้หมดเลย ประหยัดน้ำมันมากครับ เหมาะสำหรับหนุ่มสาววัยรุ่นที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะขับไปต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับผม ขับได้สบายมากครับ ประหยัดน้ำมันมากครับผม คันนี้นะฮะ มาพร้อมกับล้อกระทะขอบ 15 ครับผม ล้อขอบ 15 นะครับ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะฮะ แต่ไม่ใช่พับไฟฟ้าครับ รูปทรงค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ TOYOTA YARIS 1.2e คันนี้ 5 ประตูนะครับผม ด้านหลังเก็บของได้สบายๆครับ มีที่เก็บของเยอะมากนะฮะ เหลือเฟือครับพื้นที่เยอะมาก สบายมากนะฮะ เป็นรถครอบครัวอีโคคาร์ที่เหมาะสุดๆนะฮะสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาว ประหยัดน้ำมันมากครับคันนี้นะฮะ เรามาดูกันเลยว่าภายในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ หนึ่งเลยก็คือเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่นเองครับผม ทั้งหมดเลยนะฮะเบาะจะเป็นกำมะหยี่ทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าหรือว่าคู่หลัง กำมะหยี่ทั้งหมดครับผม พวงมาลัยหุ้มหนังครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนัง ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะระบบ CVT ครับ เกียร์อัตโนมัติระบบ CVT นะฮะให้อัตราการเร่งที่ดีมากครับผม เรือนไมล์ก็ค่อนข้างสวยนะฮะผมย้ำนะฮะคันนี้วิ่งแค่ 89,000 กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์แท้รถวิ่งน้อยแน่นอนครับรถสวยเพราะว่าหนึ่งคือทางโยรัชดาของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะรับประกันในเรื่องของตัวรถไม่ว่าจะเป็น เรารับประกันในเรื่องของ รถเราไม่มีการชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนทุกคันนะฮะเรารับประกันหมดและลูกค้าที่ซื้อรถกับเราเรารับประกันเพิ่มเติมอีกก็คือรับประกันเครื่องยนต์ไปเลย1ปีเต็มครับเรารับประกันให้ทุกคันครับนะฮะสำหรับ เครื่องเสียงคันนี้ก็รองรับการเล่น CD เหมือนกันวิทยุ FM อะไรทั่วไปนะฮะรองรับหมดเลยแอร์เย็นฉ่ำฮะภายในเย็นฉ่ำก็ยังเหมาะกับวัยรุ่นหนุ่มสาวอีกแล้วเช่นเคยนะฮะสำหรับรถ5ประตูคันนี้นะฮะเหมาะมากครับ ราคาที่ผมจัดโปรอยู่ตอนนี้ก็คือ 299,000 บาทเท่านั้นครับ 299,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะสามารถทักเข้ามาในช่องทางของเพจ Facebook โยรัชดาได้เลย หรือพิมพ์มาใน Google ก็ได้ว่าโยรัชดานะครับคุณจะรู้จักเราทันทีคุณสามารถเข้าไปเลือกชมรถต่างๆ ทุกรุ่นได้เลยนะฮะหรือจะเป็น www yoratchada.com ก็ได้ครับลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกชมรถทุกคันที่เรามีได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ทาง www โยรัชดาก็แล้วแต่นะฮะฝากด้วยนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS 1.2e CVT ปี 2014 คันนี้นะฮะราคาที่ผมจัดโปรอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำ 299,000 บาทเท่านั้น โปรไฟล์ดีฟรีดาวน์ครับผม ลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะสอบถามเกี่ยวกับเครดิตตัวลูกค้าเองว่าจะออกรถได้ไหม จะฟรีดาวน์ได้ไหม สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook โยรัชดาได้เลยครับ เรามีแอดมินคอยให้บริการและคอยให้คำตอบอยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาถามได้เลยครับผมยินดีครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจบการแนะนำ TOYOTA YARIS คันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับและโปรดติดตามตอนต่อไปว่าผมมีรถคันไหนมานำเสนออีกครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ